สวัสดีตอนเช้ามืดนะครับทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาถึงคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามจุด ประตูน้ำต่างๆนี่คือ นักตกปลาหนาแน่นมากนะครับก็หาที่ลงไม่ได้นะครับผมก็ ลง ระหว่างระหว่างประตูน้ำนะฮะตรงตรงช่วงกลางๆนะฮะ ตรงฝั่งนู้นนะฮะเลยเล่งเฮงมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเห็นประตูน้ำ นะฮะตรงนู้นนู่นนะฮะก็นี่แหละครับเลือกลงแถวๆนี้แหละ เอาที่เราสะดวกสบายนะฮะแล้วก็ ลงเบ็ดได้นะครับก็เลือกลงตรงจุดนี้แหละครับผม นะครับก็ ขอตัวไปเซตอุปกรณ์แล้วก็เซตที่อยู่นะครับเพราะว่ากลางวันเนี่ยค่อนข้างร้อนมากนะครับผม โอเคครับผม โอเคครับทุกคนเนี่ยครับก็วันนี้ผมจะลงสี่คันนะครับผมก็เป็นคันชุดเดิมของเรานั่นแหละครับ ปั้นเหยื่อปั้นเหยื่อใส่ตะกร้อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ตีเบ็ดลงเลยสักไม้เลยนะครับผม นะครับก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็ชุดเดิมนะครับผมเป็นวันนี้ก็เป็นตะกร้อวิ่งนะครับแล้วก็ ตัวเบ็ดก็ใช้แค่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมตะกร้อวิ่งสองเส้นนะฮะนะครับแล้วก็เหยื่อที่ใช้เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อ่าเหยื่อที่ใช้นะครับก็เป็นของนายแจ็คนะครับเหยื่อตกปลา เจ เค นะครับผมนี่ฮะใครสนใจก็ เข้าไป อุดหนุนได้นะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม โอเคครับทุกคนก็สวัสดีตอนเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็หกโมงครึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเซตอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับเนี่ยฮะ ตรงด้านหลังผมจะเป็น เล่งเฮงนะครับเนี่ยครับผมจะลงเยื้องๆ กับเล่งเฮงเลยมานิดนึงนะครับผมนะฮะ ข้างหลังผมก็จะเป็นคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel ตกปลาเล็กๆนะครับผมวันนี้ผม Amarin Fishing นะครับพาทุกคนมาอยู่ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับตอนนี้ก็เป็นหมายที่กำลังดังเลยนะครับจุดที่ผมพาลงวันนี้นะครับทุกคน ยังไม่เคยลงเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะที่มาถ่ายทำที่คลองส่งน้ำนะครับผมสำหรับหมายนี้นะฮะก็มาลุ้นมาติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับว่าเราจะมีผลงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมว่างตรงไหนลงตรงนั้นนะครับบอกเลยว่า แน่นมากนะครับช่วงนี้นะครับผมใครจะมาก็ สำรวจ หมายสำรวจ ที่ลงดีๆนะครับผม หมายประตูน้ำคือแน่นมากเลยนะครับผมก็เลยหาลงแถว ระหว่างกลางนะครับผม ลงได้ตลอดทั้งคลองนะครับคลองนี้ยาวมากนะครับผม นะฮะ ปลาก็หลากหลายชนิดนะครับผมหลักๆก็จะเป็นปลานิลแหละครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลอง ลองลุ้นกันนะครับผมว่าจะเจอปลากี่ชนิดบ้างแล้วก็เป็นปลาอะไรกันบ้างนะครับผมพี่ๆนักตกปลาเยอะมากนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นทั้งพี่ๆนักตกปลาแล้วก็ ชาวบ้านนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่แถวนี้ครับก็มาหาปูหาปลากิน ในช่วงวันหยุดนะครับผมก็ ไปติดตามรับชมกันนะผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็ไปครับผม อ่าแล้วครับทุกคนนี่ครับ <laughs> ปลานิลนะผมไซส์สวยๆเลยนะฮะ เหยื่อยังไม่ทันแตกเลยครับทุกคนดูดิ มาแล้วบันเทิงแน่รอดแห้วแล้วครับผม ลุยกันต่อครับ โอเคทุกคนดูไซส์ครับ อู้กดคันพุ่งเลยนะ โอเค <laughs> ผมปิดเบรกนะครับผมไม่ได้เปิดเบรกนะ ปิดเบรกตกนะครับผม เพราะว่ากลัวไม่ทันนะฮะ โอเคลุยต่อ ผมเมื่อกี้มันกดคันนี้ไปนะครับเพิ่งตีเหยื่อลง ผมว่าน่าจะกินจัดแน่เลยทุกคน ผมจะลดจำนวนคันลงแล้วนะครับเพราะว่าไม่ทันแน่ๆเลย นะฮะก็ตามลุ้นด้วยกันนะผม โอเคครับนี่ครับน้ำเดือดแน่ทุกคน ไม่ทันทุกคน สองพันติด อุ้ยตัวนี้หนักกว่าทุกคน อ่ะสองไม้ติดอ่ะ ปล่อยคันหนึ่งนะ คันนี้มันหนักครับ เหมือนจะมีไซส์นะ ปล่อยไว้คันหนึ่งนะดูว่าอีกคันหนึ่งจะติดหรือเปล่านะ เนี่ยเลือกคันนี้นะฮะเพราะว่ามัน มันหนักนะน้ำหนักมัน ได้นะทุกคนดูดิใส่ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งว่ามันยัง จะอยู่หรือเปล่านะ สามคันทุกคนอีกแล้ว ยังอยู่ครับ โอ้ ตัวนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับดู ใส่กำลังทอดเลยอ่ะ อีกแล้วกันโดนอีกแล้วทุกคน ไม่อยู่ครับ ตอนเช้านี่กดเยอะมากนะทุกคนสี่คันนี้ไม่ทันแน่นอนนะครับผมจะเปลี่ยนเป็น ลงแค่สองคันนะสลับกันนะครับผม อีกสองคันหนึ่งก็ปั้นเหยื่อรอไว้นะครับเปลี่ยนนะครับ โอ้ไม่ทันแน่นอนครับ ข้าวเช้าก็กินนิดหน่อยครับผม โอเคไปลุยกัน สวย โอเคครับทุกคนแต้มสวยๆครับมาแล้วครับ มาตามมาติดๆครับผม เนี่ย นะฮะ กินต่อเนื่องครับผมทุกคน ต่อเนื่องเลยครับ สวยๆ กินโคตรโหด โคตรแรงเลยอ่ะ เดี๋ยวดูครับทุกคน กินอย่างแรงเลยกดโคตรแรงเลยเนี่ย สวยๆครับ โอเคทุกคนตัวนี้ไซส์สวยเลยครับ นี่ฮะ ไซส์งามเลยตัวนี้ โอเคทุกคนใส่ๆมาก็ไซส์ก็เริ่มลดลงลดลงนะครับ ปริมาณการกินก็เริ่มห่างตัวลงเรื่อยๆนะฮะ จากช่วงเช้ามืดนี้แบบโอ้โหเข้าถล่มยับเลย ไม่ทันเลยฮะเนี่ย โอ้ตัวนี้ตัวนี้กดยับเลยหนักตึกเลยทุกคน ตัวนี้สู้เบ็ดปะ ดูปลานิลครับแต่มีไซส์ครับ โอเคทุกคนตัวนี้มีไซส์ครับโอ้โหกดอย่างงามเลยครับเมื่อกี้ ไซส์นี้ใหญ่มาก ดูดิ สวยเลยครับ โอเคทุกคนมาอีกแล้วฮะ ตัวนี้สวยเลยครับแต้มสวยๆเลย นะฮะ อีกแล้วครับผม แต้มสวย โอ้ตัวนี้สู้มือครับทุกคน เหมือนจะมีไซส์นะครับ บทจะเงียบก็เงียบนะครับบทจะกินก็มาสองไม้ติดเลยครับ โอ้ตัวนี้มีไซส์ครับ โอเคทุกคนมาแล้วแต้มสวยเลยตัวนี้บอกเลยสุดยอดครับ กดเบาๆเหมือนปลาเล็กนะทุกคน เดี๋ยวดูไซส์กันนะฮะ กินสองไม้นะครับตัวหนึ่งตัวเล็กนะครับผมนึกว่าเป็นปลาเล็กนะทุกคน วัดแล้วน้ำหนักมันได้นะ โอเคนี่ครับทุกคน อูตัวยังใหญ่ ตัวนี้ถือว่าแบบ ไซส์นี้ถือว่าใหญ่มากนะครับสำหรับปลาคลองนะนี่ฮะ คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับผมนี่ฮะเหยื่อ เจ เค ทำงานอีกแล้วผม ยอด มาแล้วผมช่วงสายๆ นะฮะตัวสวยๆเลย พอได้อยู่ครับ เรื่อยๆนะ ปลาเล็กเยอะครับ ตอนเช้ามืดอะกินดี สายๆมามันเริ่มห่างตัวแล้วก็ปลาตัวเล็กลงครับ เพิ่งมาหรือว่าไงครับผม ย้ายมาเหรอครับ
เพิ่งมาเลย
อ๋อ
ไม่ลงเลย คนเยอะมากวันนี้
เยอะครับเยอะครับ
เพื่อนมันไปตกปลาสลิดอยู่แถวนู้น
เนี่ยไซส์ประมาณนี้ครับเยอะ
เออไม้ปลาสลิดอะ
สายๆอ่ะ
ตัวเล็ก
ช่วงเช้ามืดหกโมง อย่างเงี้ยตัวก็ไซส์ดีอยู่ครับไอ้ที่เป็นประตูน้ำอ่ะคนเขาแคมป์บ้างอะไรบ้างเยอะแยะเลย <laughs> ลงไม่ได้เราก็หาหาลงไอ้ระหว่างอย่างนี้นะครับ ยังยังมีร่มมีอะไรหาลง
มันหยุดเขาเราหาตก ว่ายาวถึงนู่นหรือมั้งเรือนจำนู่นเลยมั้งไอ้ว่า
ครับน้ำมาคนเดียวเหรอ
ครับ
เนี่ยมาลงด้วยกันนี่ ลงข้างกันนี่
น่าจะ
ครับทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงนี้นะครับผมก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะฮะก็เดี๋ยวมาดูผลงานที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิกันนะครับว่าผลงานเป็นเช่นไรนะครับผมโอเคครับไปลุยครับผม นี่ครับทุกคน ผลงานก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับวันหยุดทริปนี้ของเรานะครับ ก็มีแต้มสวยๆกันมาเยอะอยู่นะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับผม ปลากินค่อนข้างห่างนะทุกคน นะครับผม โอเคครับผม ผลงานก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม โอเคครับผมบ๊ายบาย